มันเกินสองเมตรด้วยซ้ำนะอันเนี้ยกันนี่อยู่แต่ยังบอกว่าผ้านี้สวยแต่ทำไมมันสวยไอตอนที่มันอยู่เฉยๆมันไม่สวยบอยจ้านังมือกันรูแต่
เตแสดงทเวียตโนตเราหนองมนุปั๊บเป็นละอ๋อวะ
แม่อยู่นั่นนังแม่
เมนอ่ะ
เจ้าแม่กันต้องเอาเตอร์เลยละอ่ะ
พอตโนนองแม่ละอ๋ออันนี้ก็ได้แค่นี้พอตโนนองบ้างเวละอ๋อ
มา เนี่ย ไอ้ผ้านี้มันชาวบ้านทั่วไปแต่ผ้านี้เพิ่งจะมี
เออ อ๋อ
มันเพิ่งจะมีลูกลูกสาวเพิ่งจะส่งมาบ้านเรายังไม่มีใครมัดไอ้ลายไก่ทุกอย่างนี่ยังไม่มีใครมัดนะ
อันนี้นะ
อ๋อ
อันนี้สมบูรณ์แต่ต้น นี่นะจ้าหนูยังไม่ได้มัด
อันนู้นนะ
อันนี้เป็นลายสรอกแสรอยู่อันนี้
เออลายสกเตรแต่อันนี้คือลาย
เออแต่อันนี้เป็นละออเลยมอง
ลายยังไม่มีใครมัดไงหมอ
นี่พอทายโมละออเลยเนี่ย
อืมเห็นไหมบอกแล้วไงถ้าเองเอาแต่สีชมพูเองไม่เอาพวกนี้ต้องคิดใหม่นะต้องไปคิดเยอะๆว่าจะเอาแบบไหนบางทีมันสวยกว่านี้หรือเปล่า
อืม
เอาสีอ่อนกว่านี้ไหมหรือว่าไง นั่นแหละก็เลยถาม เวียนเวียนโน่นหนังกลงได้ <laughs> มาไทยยงมันนึก